สวัสดีค่ะ อยู่กับเซลข้าวนะคะ ตอนนี้ข้าวอยู่เชียงใหม่มาส่งมอบรถน้อง Celerio คันนี้นะคะ เป็นการแต่ง wrap สติกเกอร์สีเขียวพาสเทลสวยมากๆ ตอนนี้ข้าวอยู่ที่อ่างแก้วมอชอนั่นเองนะคะ บรรยากาศดีมาก วันนี้ก็คือนัดกับคุณหมิวไว้ที่ สนามบินเชียงใหม่นะคะ แอบมาล้างรถให้นิดหน่อยแล้วก็ขออนุญาตรีวิวรถนิดนึงนะคะ คันนี้เป็นงาน wrap สติกเกอร์ทั้งคันและใส่ชุดสเกิร์ตรอบคันของ Back to นั่นเองนะคะ สวยมาก แบบนี้เลยแล้วก็พาดูเบาะด้านในกันนะคะ เบาะด้านในจะเป็นแบบงานของ VIP นั่นเองสวยสุดๆไปเลยค่ะคุณลูกค้า สำหรับลูกค้าท่านไหนที่อยู่ต่างจังหวัดเหมือนคุณหมิวนะคะ สามารถจองรถกับข้าวได้ข้าวมีบริการส่งมอบรถถึงที่เลยค่ะ คุณลูกค้าค่ะ ไม่ต้องห่วงเลยการแต่งรถต่างๆ คุณลูกค้าอยากได้แบบไหนข้าวจัดการให้ได้หมดเลย น้อง Celerio GX สีเขียวอะโวคาโด 3 คันด้วยกันค่ะ คุณลูกค้าเกิดอะไรขึ้นคะทำไมสีนี้มันขายดีขนาดนี้หนึ่งเลยนะคะ สวยมาก สีสวยเขียวพาสเทลแบบนี้นะคะ สีเขียวเหนียวซับนั่นเอง คุณลูกค้าเลยแบบมองเป็นทางเลือกเยอะนะคะคันนี้ส่งที่สุรินทร์นะคะของคุณต้นไผ่หรือพี่ต้นไผ่นั่นเองนะคะ เดี๋ยวพบกันในวันที่ 7 มิถุนายนนะคะ ก็ บอกเลยว่าเกิดอะไรขึ้น คันต่อไปนะคะคันนี้ส่งที่กรุงเทพเลยค่ะ ก็คือ เป็นสีเขียวเหมือนกันคุณลูกค้าใส่ชุดสเกิร์ตเหมือนกันนะคะ ของ Santo Back to นั่นเองสวยมากๆ อันนี้คือขายดีสุดๆหนึ่งเลยคือเขาเป็นสี ดำด้านนะคะ ก็เลยทำให้ตัดรถดูแบบมีอะไรมากขึ้นนั่นเองนะคะ โอเค สวยนะคะแต่งเหมือนกันโดยคุณลูกค้าดูหลังคา ก็สีดำ นะคะ เอาจริงๆคือเราคุยกันอะแต่ว่าเขาไปดูรถที่อื่นนะ แต่ว่าบอกว่าอยากซื้อกับเซลล์ข้าวหนึ่งเลยเพราะว่าแต่งรถให้คุณลูกค้าได้แบบตามใจอะไรอย่างนี้ก็เลยจัดเลย ระบบความปลอดภัยคือจัดเต็มเซ็นเซอร์กล้องบันทึกหน้ากล้องถอยหลังนะคะ มีหมดเลย และมีคานหลังคาให้ด้วยนะคะ สองอันแบบนี้เลย อันนี้คือบอกก่อนว่าเน้นความสวยงามนะ คุณลูกค้าไม่ได้เน้นแบบว่าใช้งานนะ ถ้าเน้นใช้งานบอกเลยว่าให้ดูเป็นเหล็กหลังคาไปเลย จะโอเคกว่านะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่อยากออกรถซูซูกิทุกรุ่นนะคะ ทักหาข้าวได้เลยนะคะสำหรับ Celerio GX อาจจะไม่มีรถแล้วตอนนี้ แต่ถ้าลูกค้าท่านไหนที่สนใจ อยากมี plan จะออกอะไรเงี้ยแนะนำว่าทำการจองไว้ เพราะรถมีนำเข้าอีกแน่นอน แต่ไม่รู้ตอนไหนนะคะ แต่ทำการจองไว้ได้นั่นเอง โอเคสำหรับลูกค้าที่สนใจรถซูซูกิทุกรุ่นนะคะ เบอร์ 0959066943 นะคะเซลข้าวค่ะสวัสดีค่ะ